ที่สงขลาค่ะมันมีเรื่องน่าเวทนาใจเกิดขึ้นนะคะลูกสาวต้องเอาคุณพ่อ มานอนรอความตายอยู่ที่ศาลาของวัดคุณพ่อยังไม่เสียชีวิตนะคะแต่ว่าพอออกจากโรงพยาบาลแล้วเจ้าของห้องเช่าเขาไม่อนุญาตให้นำคุณพ่อกลับเข้าไปพักที่เดิมค่ะเพราะเกรงว่าจะไปตายที่ห้องเช่าและปล่อยเช่าต่อไม่ได้ คุณพัชราเป็นลูกสาวเล่าให้ฟังว่าพ่อเกิดอุบัติเหตุผ่าตัดมาสี่รอบแล้วอาการไม่ดีขึ้นญาติก็เลยยอมยุติการรักษาค่ะให้แพทย์ถอดเครื่องช่วยหายใจทีนี้พอจะเอาพ่อกลับไปห้องเช่าเจ้าของห้องเช่าเขาไม่ยอมค่ะก็เลยต้องมาอยู่ที่ศาลาของวัดโคกสมานคุณอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาซึ่งเป็นศาลาสวดศพแต่ย้ำนะคะว่าตอนนั้นเนี่ยทางฝั่งของคุณยงผู้เป็นพ่อยังไม่ตายทีนี้ทางอดีตนายอำเภอหาดใหญ่คุณณรงค์พรแกมางานศพอีกศาลาหนึ่งแกเห็นค่ะแกก็เลยช่วยเหลือประสานโรงพยาบาลให้แล้วก็แจ้งไปว่าดูจากอาการลุงแล้วอ่ะแกอาจจะมีชีวิตอยู่ได้อีกตั้งหลายวันนะ
มาเจอแล้วก็สงสารน้องเขาร้องไห้อยู่แล้วก็ คุณสุรินทร์นะครับเจ้าเปลววัดโคกแจ้งว่ามีคนมาตั้ง รอตายอยู่แล้วก็ไม่มีไม่ใช่ศพนะครับซึ่งมันมันมันน่าเกลียดนะครับก็เลยให้เอาไปที่อับๆก่อนนะครับแต่พอดูแล้วว่าแกยังยกขาได้ยังกระพริบตานะครับก็คิดว่ายังไม่ตายแล้วมานอนมันจากตาก็เลยโทรให้โรงพยาบาลมารับ นะครับซึ่งแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ
รถโรงพยาบาลเลยมารับกลับไปที่โรงพยาบาลอีกรอบนึงแต่ว่าล่าสุดคุณลุงยงเสียชีวิตแล้วค่ะเมื่อช่วงตีสามเมื่อคืนที่ผ่านมาหลังจากที่ไปถึงที่โรงพยาบาลแกเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะลูกสาวก็เลยเอากลับมาที่วัดแห่งเดิมใหม่มาตั้งบำเพ็ญกุศลศพลูกสาวบอกว่าไม่อยากให้มีดราม่านะคือเข้าใจทางเจ้าของห้องเช่าว่าเขาคงจะกลัวว่าถ้ามีคนตายที่นี่ปล่อยเช่าต่อยากและเข้าใจญาติญาติด้วยเพราะว่าญาติญาติก็ไม่ได้มีทรัพย์ขนาดจัดงานศพสวดวันเดียวแล้วก็เผาเลยค่ะเพราะว่าครอบครัวไม่มีทุนทรัพย์เหมือนกันและคุณณรงค์พรคนที่ประสานกับโรงพยาบาลให้อ่ะก็มาช่วยเหลือเรื่องค่าใช้จ่ายในการจัดงานศพของคุณลุงยงด้วยพอเสร็จพิธีศพทางครอบครัวก็จะเอากระดูกกลับไปที่บ้านเกิดที่จังหวัดหนองคายค่ะ
ไม่ว่าเรื่องอะไรอยากให้อยากฝากว่าเป็นความตัดสินใจของญาติ
ครับ
ค่ะ
ไม่เกี่ยวอะไรทั้งสิ้น
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอะไรเลยค่ะมันมันขึ้นอยู่กับญาติ
ครับ
ค่ะ
หลังจากที่ว่าภารกิจเรียบร้อยนี่ไอ้เถ้ากระดูกนี่จะ จัดการยังไงครับ
ก็จะเอากลับบ้านเกิดค่ะ
ที่ไหนครับ
ที่อุดรเอ้ยที่หนองคายค่ะ
อ๋ออยู่อำเภอเมืองหนองคาย
ใช่ค่ะ
อัปเดต สามสิบสี่ เอช ดี App เวอร์ชันใหม่ มีรางวัลใหญ่รออยู่นะคะ